สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวกับดิฉันเขมิกา กุลไทยค่ะ กรมการแพทย์เตรียมความพร้อมด้านการรักษาเพื่อรับมือกับสถานการณ์การระบาดของโรคนิปาไวรัสในประเทศไทย นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าได้สั่งการให้สถานพยาบาลในสังกัดได้แก่โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์และโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยที่สงสัยหรือผู้ป่วยที่ยืนยันการติดเชื้อโดยได้มีการเตรียมบุคลากรผู้เชี่ยวชาญห้องแยกโรคยาและเวชภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องให้มีความพร้อมรวมทั้งเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลและสถาบันเฉพาะทางด้านต่างๆหากผู้ป่วยมีอาการผลแทรกซ้อนที่ยุ่งยากซับซ้อนสามารถส่งต่อผู้ป่วยเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานทางการแพทย์นอกจากนั้นได้ระดมผู้เชี่ยวชาญภายในกรมการแพทย์และจากภาคส่วนต่างๆดูแลผู้ป่วยที่สงสัยหรือผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อนิปาเพื่อให้บุคลากรในสถานพยาบาลทั่วประเทศใช้เป็นแนวทางในการรับมือกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อและเตรียมการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้กับบุคลากรทางการแพทย์เกี่ยวกับโรคนิปาและการดูแลผู้ป่วยทั่วประเทศ พลโทนนทวัฒน์ ภักดิพงศ์พิชยะรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเพื่อติดตามความคืบหน้างานขุดลอกอ่างเก็บน้ำสาธารณะและงานซ่อมผิวจราจรรวม 3 กิโลเมตร 800 เมตรในตำบลจอมศรีหาดทรายขาวและนาซ่าวซึ่งเป็นการดำเนินงานตามนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่มุ่งเน้นการบูรณาการทรัพยากรเพื่อบรรลุทุกความท้าทายโดยรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้กำชับให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้สร้างประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนตามเป้าหมายปีงบประมาณ 2569 สะท้อนถึงการเป็นกองทัพที่ทันสมัยและเคียงข้างประชาชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน หมดเวลาของทันข่าวแล้วนะคะดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะสวัสดีค่ะ